สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่าปปช.ปักป้ายเตือนรัฐบาลฝืนแจกเงินมีราคาที่ต้องจ่าย เนื้อหาใจความในกรองสถานการณ์เริ่มต้นบอกว่า ต้องเรียกว่าเป็นการสร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ กับกรณีผลการศึกษาของคณะกรรมการศึกษา และดำเนินการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล กรณีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านระบบดิจิตอลวอลเล็ตที่มีนางสาวสุภาปิยจิตติ กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้ เอกสารหรือว่าผลการศึกษาเนี่ยหลุดออกมาก่อนที่คณะกรรมการปปช.จะมีมติส่งให้รัฐบาล ผลการศึกษาเนี่ยนะครับ แทบจะไม่เป็นคุณกับรัฐบาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพบช่องโหว่ในการทุจริต ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่อการเอื้อประโยชน์ต่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคล การประเมินตัวเลขเศรษฐกิจจากข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งธนาคารแห่งประเทศไทย ทั้งสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่ชี้ว่าเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยยังไม่เข้าข่ายวิกฤตนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีความเสี่ยงว่าอาจจะกระทำผิดกฎหมายหลายฉบับด้วยกัน ทั้งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังทั้งพระราชบัญญัติเงินตราทั้งพระราชบัญญัติเงินคงคลัง ไม่เพียงเท่านั้นนะครับคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยยังกระตุกเตือนคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ให้มันตรวจสอบนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองด้วยนะครับว่าขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ เนื่องจากการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งกับสิ่งที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับมันมีความแตกต่างกันอยู่ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผลการศึกษานี้ยังไม่ถึงกับเป็นฉบับไฟนอลนะครับเพราะว่าต้องรอให้คณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ ซึ่งมีพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจเป็นประธานเนี่ย รอให้กรรมการชุดใหญ่มีมติส่งเรื่องให้รัฐบาลไปก่อน ซึ่งนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.บอกว่า คณะกรรมการปปช.พิจารณาไปแล้วครั้งหนึ่งและให้ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วนำกลับมาพิจารณา แต่ถึงแม้ว่าจะสามารถปรับปรุงแก้ไขได้เนี่ยนะครับ แต่ว่าหน้าตาและเนื้อหาของการศึกษาของคณะกรรมการชุดที่มีสุภาคงไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากสักเท่าไหร่นักหรอกครับ ฉะนั้นการที่เอกสารหลุดออกมาก่อนเนี่ย ทำให้รัฐบาลได้เห็นและก็สามารถที่จะกำหนดยุทธศาสตร์เรื่องโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้นะครับว่าและจะเอายังไงต่อไป แน่นอนแล้วครับว่าในทางอำนาจเนี่ยปปช.เขาไม่ได้มีอำนาจในการที่จะสั่งหรือห้ามรัฐบาลนะครับว่าให้ทำหรือไม่ให้ทำโครงการนี้ แต่รัฐบาลจะมองข้ามสิ่งที่ปปช.เสนอแนะมาเนี่ยไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะรัฐบาลเพื่อไทยซึ่งในอดีตเคยมีปัญหากับปปช.ในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวมาแล้วสมัยรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรจำได้ใช่ไหมครับ โดยการศึกษาและการให้คำเสนอแนะของปปช.เนี่ยเป็นการดำเนินการที่มีกฎหมายรองรับอยู่ คือตรามวงเล็บสามมาตราสามสิบสองในพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่าเสนอแนะให้มีการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับหรือมาตรการใด ที่เป็นช่องทางให้มีการทุจริตหรือประพฤติมิชอบหรือเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดผลดีต่อราชการได้ มันไม่ใช่ข้อห้ามนะครับ ไม่ใช่ข้อห้ามแต่เหมือนกับเป็นคำเตือน ที่ถ้ารัฐบาลเลือกจะเดินหน้าต่อทั้งๆที่มีข้อเสนอแนะจากปปช.มาแล้วเนี่ย ก็ให้ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับ อย่าให้เกิดข้อผิดพลาดในการดำเนินโครงการอย่างเด็ดขาดมิฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีจุดจบเดียวกับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นแหละครับเรียกว่ามันมีราคาที่จะต้องจ่ายเนี่ยสูงมากนะครับ และก็อาจจะหนักกว่าตรงที่ผลการศึกษาของคณะกรรมการชุดที่มีสุภาเป็นประธานเนี่ย พูดถึงนโยบายหาเสียงที่ไม่ตรงปกซึ่งเป็นอำนาจของกกต.เอาไว้อีกนะครับซึ่งอาจจะมีความผิดอีกกระทงหนึ่งก็ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับภายใต้ผลเสียที่พบ คณะกรรมการชุดนี้ได้ศึกษาเอาไว้แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องการให้รัฐบาลเนี่ยยกเลิกหรือว่ายุติโครงการซะทีเดียวนะครับ แต่มีการแนะนำให้ใช้งบประมาณปกตินี่แหละครับแล้วก็มุ่งเป้าไปที่กลุ่มเปราะบางและไม่ต้องใช้บล็อกเชนแต่ให้ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยแทนซึ่งเคยมีการทำเอาไว้แล้วในสมัยรัฐบาลชุดที่แล้ว ข้อเสนอแนะตรงนี้เนี่ยดันไปบังเอิญสอดคล้องกับความคิดเห็นและข้อเสนอแนะทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยและสภาพัฒน์ มันเหมือนกับปปช.เนี่ยกำลังชี้ทางลงที่ปลอดภัยให้กับรัฐบาลโดยที่ไม่ได้ผิดสัญญากับประชาชนตอนหาเสียงมากสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็อยู่ที่รัฐบาล ในเศรษฐาทวีสินนี่แหละครับ ว่าจะเชื่อหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าดูท่าทีของรัฐบาล บริหารประเทศในช่วงหลายเดือนมานี้เนี่ยจะเห็นว่าอะไรก็ตามที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เคยทำมาแล้วแล้วพลาดเนี่ยจะเลือกเลี่ยงการซ้ำรอยซะเป็นส่วนใหญ่ ถึงตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทโอกาสจะแท้งเนี่ยมีสูงมากเหลือเกินนะครับเมื่อดูจากปัจจัยสำคัญต่างๆที่ไม่ได้เอื้อให้เลยนะครับ ตั้งแต่ท่าทีของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ยืนยันมาตลอดว่าจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ย หรืออย่างความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่เสนอแนะให้รัฐบาลต้องปฏิบัติตามพรบวินัยการเงินการคลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างเคร่งครัด คำว่าวิกฤตเนี่ยมันต้องมีหลักฐานในเชิงประจักษ์และก็เชิงวิทยาศาสตร์นะครับ และก็ล่าสุดก็คือผลการศึกษาของคณะกรรมการชุดที่มีสุภาเป็นประธานนี่แหละครับ หนทางเนี่ย มันยิ่งแคบลงไปเรื่อยๆมันเหมือนกับว่าหนทางเดียวที่โครงการนี้จะไม่แท้งก็คือการลดสเปคลงมา และต้องไม่กู้นะครับ รวมถึงต้องแจก เฉพาะกลุ่มเปราะบางเสมือนกับเป็นการช่วยเหลือเท่านั้นเองซึ่งรัฐบาลต้องยอมเสียรังวัดแล้วก็เสียหน้าบ้างนะครับ